สักที่แหละ
ก็ปั๊มตรง
ปั๊ม
จันเลยก็ได้
เออปั๊มจันเลย สักอันอ่ะ
เออต้องการอ่ะปอทแหละ
เออ เออ โอเค รอที่มี ไปแวะปตทแถวจันทร์น่ะ
เอฟซีเอฟซี
เห็นแล้ว
ทุกคน เดินแล้วขารู้สึกมันชาชึ้ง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 ปะ กองหนุนกองหนุน ไปต่อ หนึ่งหนึ่ง
ไปสิ
ไปสิ เมื่อกี้ตามแค่แปดสิบหกเองนะ
ไข่ไม่รู้สึกนะ ไข่อ่ะ กระดูกอ่ะ ไม่รู้สึกเลย ชา เหมือนไม่มีอ่ะเนี่ยเหมือนไม่มีเลย ชาหมดเลย เรากินข้าวก่อนนะ โอ้นี้เราก็แวะกินข้าวก่อนนะ สมาชิกเรามอเตอร์ไซค์สามคัน รถ เก๋งอีกหนึ่งคัน ไปนี่เสียงหญ้าเสียงหญ้าก็จะดังหน่อยนะ ไป ไปกินข้าวนี่ต้องมีสระว่ายน้ำด้วย
สระว่ายน้ำใช่
โอ้โหไร้เหลือไป
เดี๋ยวเราเอา
ธรรมดาที่ไหน
แวะกินข้าวก่อน เดี๋ยวเราเอาตูดจุ่มน้ำ
ปัดไปเนี่ยลายนิ่งเอาไม่ต้องปูกระเบื้อง นะ
ดีนะไม่แต่เวลามีตะไคร่ลื่นลื่น
ไม่ชอบ
เหรอ
นี่เรามาชมบรรยากาศก่อนแล้วค่อยสั่งข้าว ว้าว มันสวยจริงๆนะ
ข้าว นี่ให้มากินข้าวที่
นี่ร้านข้าวต้องวิวดีขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหเด็กนี่มาเห็นต้องชอบแน่เลย โอ้ตรงนั้นมีสะพานด้วย ชื่ออะไรอะอาคันตุกะ นี่ต้องมาแล้วต้องมาแล้ว นี่เราพาไปดูน้ำ นี่เด็กมาเห็นไม่ได้เนี่ยชอบแน่เลย ว้าว นี่นะตอนนี้เดือนอะไรนะสิงหากันยาละ เดือนนี้ เดือนกันยานะน้ำใสมากเลย โอ้โห ทุกคนมาเลย
เออไหนๆมาดูห้อง
มาแล้ว
เออขอดูห้องนะ
อันนี้เส้นจันทร์อ่ะใครเอาก่อนเอาก่อน
ของไทย
พี่เขาจองไว้ห้องพักโซนไหนอ่ะ
ปูเป็นปูจ้า
โอ้ ปูเป็นปูปูเป็นปู
โอ้
ว้าว
ปูเป็นตาเปล่า
น่าจะโซนสวีทอะครับ
ดูให้ดีดูให้ดี
โซนสวีทฝั่ง
ข้าวผัดข้าวผัด
อ๋อฝั่งโน้นใช่ครับ
อ๋อหลังหลังนี่คือสวีทอ๋อเราเรา
ห้องเป็นหลังๆใช่ไหม
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
แยกไม่ออก
ว้าวนี่อะไรกะเพรา
กะเพราไม่เผ็ดแน่ๆดูจากพริกก็รู้แล้วของมึงอ่ะของมึงเนี่ย
เอาเนื้อเปล่า อันนี้อะไรครับ
ชอบเนื้อสับ
เอาเนื้อใครสั่งกะเพราเนื้อปะ
อ่ะ
ตรงไหน
กะเพราอ่ะ
มาสั่ง
หมู
นี่
ผัดไทย
แล้วหน้าหมู
อ๋อ
พี่อันนี้พี่สั่งปะ
ที่ผัดไทยมีสองจานเขาบอกสองจานนะ
อ๋อนี่วิวเหรอ
ใช่ แล้วพี่จ๋าสั่งอะไร
น้ำอยู่นี้
ก็ผัดไทยไง
อ้าว
ผัดไทยรีสอร์ทเดี๋ยวพี่ขาย
ลำบากทุกอย่างเลย
คือถ้าถ้าทำต้องเป็นนายทุนเลยโยนให้
แมว
โยนให้กูดูแลไปเลยอย่าไปยุ่งกับมันรับเงินอย่างเดียวได้แต่ถ้าไปอยู่กับมันด้วยนี่รู้สึกแบบ
แมว แมว แมว
สตาร์
เออลูกค้ามาดูแฟนถามมามันบอกว่าไหนบอกว่า
เอาไปกันต่อทุกคนโทรศัพท์
แต่ว่าใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่า พี่เขยเป็นฝรั่ง
อืม เนี่ยสมาชิกเรา และโอนคาเฟ่
นี่ทุกคนมาถึงแล้ว โฮมสเตย์บ้านสวนริมน้ำนะแต่เรามาคาเฟ่มะลินะ ไปบรรยากาศคนนอกเข้าได้ เนี่ยที่นี่เคยมานอนไหม สมัยสิบปีที่แล้วนะจำไม่ได้เลย นี่คาเฟ่เขา
ไอ้หลังเองอ่ะ
จะเลี้ยงก็ได้
อะ
จะเลี้ยงก็เอา ผู้เล่นผู้เล่น
เลี้ยงได้นะกับเพื่อนเนี่ย
ผู้เล่นผู้เล่น
เลี้ยงเด็กเลี้ยงได้เลย
ผู้เล่นผู้เล่นไม่เอาไปสั่งเลย
อ่ะ ไอ้ฆ่าเนี่ยฆ่าเนี่ยมึงเมื่อกี้ มาถามว่า
กินอะไรดีนะ กินอะไรดีนะ
อย่างแรกเราต้องดูขนมก่อน
ขนมก็มี อ่านี่เราก็สั่งกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดู หาที่นั่งก่อน ไปดูซิ อ๋อนี่จะมีบินโดรนด้วย ติดไหม เราเดี๋ยวดูภาพ ค่อยตามมานะ ไปดูที่น้ำก่อน อ้าวมาไง
มาจ้า จองที่นั่งติดริมน้ำเลยจ้า
อ๋อเอาแบบว่าหงายหลังตกน้ำได้เลยนะ
ใช่ตีลังกาเลย
โอ้โหเด็กเห็นไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ย ต้องมาละ ไปดิ ทางนี้เลยทางนี้เลย ทางนี้ทางนี้
โอ้ยอยากลงเล่นน้ำอ่ะ
จะถึงไหม
ถึงไหมถึงไหม
หกก่อน
น่าน่าจะถึงอยู่นะ
แต่กระดูกล้มล้มของกิน ลองกินชาเขียวดูชาเขียวพี่อ่ะ
เป็นไงมาแล้วค่ะ
ผัดไทยหวานป่า ไม่ได้จริง
ก็ติดแกมซะด้วย
แกมใช่ไหม
ผัดไทยหวานป่า
เราก็เป็นคนติดแกมซะด้วย
อ่ะทุกคนนี่
ก็ครบไปแล้ว
ไปนะไปกันต่อเดี๋ยวไม่ทัน จะไปดูสะพานนะ อืม เหลือตั้งครึ่งแก้ว อืม อืม ปล่อยสาย
อ่ะ ควายเหมือนว่าจูงวัวจูงวัว
จงวัวจงวัว
ไปไหนต่อ เดี๋ยวจะไปตรงสะพานกัน
อืม
เอาแล้ว
ไป
<laughs>
เอาสายจูงมา ไปแล้ว ตัวอะไร
สัมภาระสัมภาระ
เอาละ เนี่ยถึงแล้วเนี่ยเอาไม่ใช่ดีกว่า
ไปจอดบนลานวัดที่มัน ดินแดง
ว้าวสวยจัง
อืม
เราก็เคยมาเนาะ ที่มีฝั่ง จอด ชุ่มชื่นมาก
อืม
คน แล้วก็กำลังจะไปที่สะพานกัน เชี่ยว
แล้วตกเลย สะพาน
นี่คือวัด
อืมต้นไม้ยักษ์
อันนี้เป็นวัดเขาบรรจบ อ๋อให้ไปทางนู้นเหรอ
อ่าต้นไม้ นี่สะพานอยู่นี่
โอ้สวยจัง อลังการมากเลยข้างในเนาะ
พาน เนี่ยวิวสวยไหมทุกคน เดี๋ยวถ้าโดรนกำลังจะบินมานะ โอ้ยโยกเยกโยกเยก นู่นโดรนเราอยู่นู่น วิวสวยมาก โอ้โห อยู่จันทร์เองนะทุกคนไม่ต้องไม่มาไม่ต้องไกล <laughs> ไม่ใช่ ไม่ต้องมาไกล เออจำได้แล้วตรงเนี้ย จำได้แล้วที่เคยเดินถึงนี่แล้วว่าเออ
เราทำตามมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาเตรียมโบกมือทุกคน
ไก่หน้า
นี่ไงนี่ไงจิ๋วๆน่ะ โอ้ เย้ ไปแล้ว
ไม่เข้าหันทางนู้น มันไม่มีตาหลังเหรอ
เฮ้ยเบรกด้วยเบรก
เบรกเบรกเบรกไหนวะ
เบรกด้วย
มันไม่มีตาหลังเลย
นี่ก่อนกลับนะเราก็ จะไปดูต้นไม้ยักษ์ก่อน เอ้ยไหนจริงอ่ะ สามสิบเมตร ไหนอ่ะ อ๋อนี่ห้องน้ำ
ขี้เกียจเดินขึ้นมาไม่ใช่อะไรหรอกที่ลงมา
อ๋อนั่นไงใช่ไหมน่ะ
นู่นตรงก้อนหิน
เอ้ยเราไม่เคยมาเลย
ไม่เคย ตอนเรามากันยังไม่รู้
เขายังไม่เปิดใช่ไหมหรือเราไม่รู้เนาะ
นานแล้ว
เหรอ
เราไม่รู้
อ๋อไม่รู้นึกว่าเขาเพิ่งเอาต้นไม้มาลงไม่ใช่ใช่ไหม
เขาล้อมันลงตอนที่เรายังไม่มา
เอ้ยเราไม่รู้เลย
เมืองไทยไปได้ทุกรอบ
เออดีเราจะได้มาหลายรอบ
อ๋ออันนี้เหรอ
ไม่เมื่อกี้กะว่าจะไม่ชวนมาเนี่ย จะมาอีก
แต่มาอีก ไปอีกรอบ
สันเขื่อน
เออมีขโมยมีสันขึ้นด้วย
มีสันเขื่อน
ไปไง
ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ภารกิจเราสำเร็จ กลับบ้าน
กลับบ้านรับลูก
กลับบ้านรับลูก
รับลูก
เราตั้งชื่อทริปว่าอะไรดีอะ
ทริปสามโมง
ที่สามโมง
เออทริปสามโมง
สามโมง
ที่สามโมง
เออเอ้ยต้องทัวร์สามโมงดิ
เออ โอเค ฝากติดตามกันด้วยนะทุกคน
บ๊ายบายฮิวฮิว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ